ISUZU DMAX X Series หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามสภาพนะ สมุดรับประกัน warranty ยังอยู่ครบๆแบบนี้ มีกล้องถอยกล้องหลังให้ครบแบบนี้นะครับ บอกเลยโคตรคุ้ม สภาพสวยโครงสร้างเดิมแบบนี้น็อตไม่ขยับสักตัวบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้ ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยน่า สวัสดีครับพบกับเป้เช่นเคยนะครับ เป้วิศวะกระบะมือสองนะครับ ISUZU DMAX นะครับ เรียกว่าเข้ามารัวๆเลย หกเจ็ด คันแล้วที่เป็นตัว D-Max สี่ ประตูยกสูง X Series แบบนี้ผ่อนอยู่ หมื่นสองพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ ใครที่รู้ตัวว่ารายได้นะครับ เกิน สองหมื่น คันนี้ออกได้เลยนะครับ สองหมื่น ขึ้นไปออกได้นะครับ และที่สำคัญนะผมบอกเลยว่าประวัติดี เค ดี นะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ มีผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่นะครับ ผ่อนตรงทุกงวดผ่อนดีนะครับ จัดได้ออกได้นะครับ ผมบอกเลยว่ารถสภาพเดิม รับประกันเลยว่าสวยตรงปก มาลองเช็คได้ลองขับได้นะครับ ถูกใจค่อยจองนะครับ รับประกันให้เลยนะ คันนี้สภาพเดิมจริงสวยจริง เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับ ลูกค้าครับ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับ เป้เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้น ลูกค้าได้รถสวยๆไปใช้ ได้ยางแน่นๆ ใช้ยาวๆไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็น X Series นะครับ X Series สีขาวปี ยี่สิบเอ็ด นะ รถปี ยี่สิบเอ็ด รถ สาม ปีเท่านั้นนะครับ สีขาวสภาพเดิมนะครับ ไมล์หลักหมื่นไม่ถึงหลักแสน ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ ครั้งก่อนขายสีดำไปแล้วนะครับ วันนี้เอาสีขาวเข้ามานะครับ สีขาวหนึ่งคัน แล้วก็มีสีดำอีกหนึ่งคันนะ แต่สีดำจะเป็นปี ยี่สิบสอง นะครับ ราคาสูงกว่า สองหมื่น แต่คันนี้แค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาถูกกว่านะครับ สองหมื่น เลยนะครับ สวยคุ้มค่าน่าใช้ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีกงมีกล้องให้ครบ ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อนะครับ สวยเดิมน่าใช้นะครับ รับประกันให้เลยรถไม่มีจมน้ำตัดต่อตัวรถหรือว่าชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพสวยเดิมเงางามนะครับ ตัวนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นเขี้ยวเขี้ยวคว่ำสองชั้นนะครับ อ่า เห็นไหมครับ และเป็นสี two-tone นะครับ เป็นแดงเลือดนกตัดกับสีดำเงานะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศรับลมอย่างดีนะครับ ตรงหม้อน้ำทะเบียนจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ ป้ายคันนี้บอกเลยประวัติศูนย์นะครับ ยังอยู่เลยนะ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ตัวโฉมนี้ได้ไฟหน้าเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime แสงสีขาวให้ครบๆนะครับ ส่องสว่างเห็นชัดเจนเวลาสตาร์ทรถ ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกแยกกันซ้ายขวาครบตัดกรอบด้วยสีดำนะครับ ส่วนตัวรถนะครับ ช่วงล่างเนี่ยสภาพเดิมสเกิร์ตรอบคันนะครับ รถมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับ ซื้อมือสองคุ้มกว่าเยอะนะครับ ผมบอกเลยนะ เราขายรถสภาพเดิม ตรวจให้ละเอียดเช็คให้ทุกจุดนะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อรถตัดต่อตัวรถแน่นอนนะครับ ส่วนตัวแม็กได้เป็นซี่ตัว Y สีดำเงานะครับ แม็กซี่ตัว Y สีดำเงาแบบนี้นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับ ดิสเบรกมีให้ครบครบซุ้มล้อสภาพเดิมนะครับ แค่ยังไม่ล้างแค่นั้นเองนะครับ นี่เห็นไหมมีคราบขี้ดินขี้ฝุ่นขี้โคลนปกตินะครับ สีสันพิมพ์รถสภาพเดิมบันไดข้างมาเหยียบจะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับ ส่วนกระจกจะเป็นตัวกระจกสีโทนเดียวตัวรถตัดด้วยสีดำมีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ให้ครบๆแบบนี้นะครับ ภาษีพรบต่อให้ครบไม่มีขาดนะกระจกด้านหน้าของเดิมนะครับ ของเดิมนะครับ รถโฉมใหม่หน้าใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ roll bar แต่งมาให้แล้วครบๆแบบนี้นะครับ กันศาสตร์มีให้ครบฟิล์มนะครับ กรองแสงอย่างดีนะครับนี่ฟิล์มกรองแสงอย่างดีแบบนี้นะครับ ติดมาให้แล้วครบเช่นกันนะครับ ติดฟิล์มให้ครบแล้วดูนะครับ เม็ดอาร์คโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ นี่เม็ดอาร์ค ชัดๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่นี่นี่ดูดูนะครับ เห็นไหมไล่ดูทุกเม็ดเลยชัดทุกจุดเห็นไหมครับ เดิมๆนะครับ สภาพเดิมนะครับ เม็ดอาร์คสภาพเดิมสวยแท้เลยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อมาหาเป้ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เบาะหนังสีดำตะเข็บแดงนะครับ เป็นเบาะแบบใหม่ไม่อมซับความร้อนนะครับ โครงสร้างเดิมเดิมนะครับ ก็ให้ดูนะครับองค์ประกอบเนาะรถเดิมอยู่แล้วนะครับ รถเดิมสภาพดีนะครับ เสาซีก็เดิมเช่นกันนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้เรียกเสาซีนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ นี่เดิมสีเท่ากันทั้งหมดนะ สีเท่ากันเม็ดอาร์คสปอตรอยต่อนี่ครับต้องเดิมแบบนี้นะครับ นี่เดิมเดิม สภาพเดิมนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ แผ่นตัวสาย belt นะครับ จะมีพวกจริงๆอ่ะบางคนดูไม่รู้รถปีอะไรนะครับ นี่ตรงสาย belt จะมีบอกนะครับ ว่ารถเนี่ยคันนี้นะครับ ผลิตปีไหนนะครับ อ่า นี่ครับ ปีเป็ดเห็นไหมครับ มันมีเขียนอยู่นะครับ นี่ อ่า ปีเป็ดเห็นไหมครับ เบาะหนังนะครับ แอร์ด้านหลังมีให้สองจุดนะครับ มีจุด fast charge ให้ด้วยครบเลยนะครับ เบาะยกได้แบบนี้นะครับ เบาะยกได้แบบนี้นะครับ ตัวถัง body โครงสร้างสภาพเดิมนะครับ นี่โครงสร้างสภาพเดิมนะ แล้วก็ตัวถ้าเป็นในเรื่องของพวก D-Max นะครับ เบาะจะพับได้แบบนี้ นี่เบาะพับได้แบบนี้นะครับ แล้วด้านหลังจะมีเรื่องของประแจแม่แรงอยู่ครบนี่แบบนี้นะครับ จุดยึดคาร์ซีทมีให้ครบเลยนะครับ ครบเครื่องนะครับ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะอ่าเม็ดอาร์คสปอตเดิมเช่นกันนะครับ นี่เม็ดอาร์คสปอตเดิมๆนะครับ ชัดทุกชัดชัดทุกจุดนะครับ คมทุกเม็ดนี่เห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมแท้ ต้องแบบนี้นะครับอ่าใครสนใจนะครับคันนี้บอกเป้ได้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ roll bar มีมาให้ครบนะ roll bar แต่งหล่อๆมาให้แล้วนะครับ roll bar เป็นสีโทนเดียวกับตัวรถมีกล้องหลังให้นะครับรถเป็นสีขาวออกมุกๆหน่อยนะครับมีกล้องหลังพร้อมจอให้กระชุดท้ายมีครบนะครับนี่คือ roll bar แท้นะครับจะมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับไม่ใช่ roll bar ติดตั้งเองนะเนี่ยเห็นไหมสติกเกอร์เนี้ยนะครับของแท้นะครับ แล้วก็เปิดดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายดูอะไรดูนี่ตะเข็บตะเข็บรอยต่อนะครับ ว่าเออเดิมไหมนะครับ มีชนหรือเปล่านะครับรถดูอย่างนี้นะครับ การดูต้องดูอย่างนี้นะครับ ไล่ดูนะครับเอามือลูบด้วยนี่นี่เห็นไหมเม็ดอาร์คชัดก็เม็ดอาร์คแท้ไหมต้องดูอย่างนี้ไล่ดูนะครับ ลูกค้าจะซื้อรถสักคันต้องตรวจต้องเช็คนะครับ นี่ท้ายเดิมนะครับ นี่คือซีลตัวซีลนี่ต้องดูนะนี่ซีลต้องแบบสีนี้ ไม่มีมาซีลถ้าเป็นเส้นใหญ่ๆนะไม่ใช่แน่นอนนะครับต้องซีลเส้นเล็กแบบนี้นะครับ ตรงแนวแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมนะครับ นี่เห็นไหมเดิมๆนะครับ ไฟเบรกเนาะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสองวงแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมสองวง ไฟถอยไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับ สภาพความสวยความเดิมนะครับคันนี้ผมบอกเลยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะรถเหมือนใหม่เลยนะครับ สวยงามสภาพนางฟ้านะครับย้ำว่าสวยงามสภาพนางฟ้าเลยแบบนี้นะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ X Series นะ สวยจริงคุ้มจริงนะครับ ช่วงล่างหนึบๆแน่นๆนะครับแหนบสามอันนะครับอ่านี่เดี๋ยวร้านสปาบอกเลยใหม่กิฟนะครับนี่สังเกตตัว อาร์ แอล อยู่ครบนะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นอ่ายางเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นนะครับ เปิดดูด้านในนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ full option มี cruise control ให้ครบๆนะครับ จอมีให้แล้วก็ touch screen ได้นะครับ ในเรื่องของพวกฟังก์ชันตรงประตูก็จะมีเรื่องของกระจกไฟฟ้า central lock ปรับพับไฟฟ้าได้ แป้นเบรกยังใหม่กริบนะครับ แป้นเบรกยังใหม่กริบเลยนะครับ ยังใหม่กริบเลยเห็นไหมอ่า สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ แป้นเบรกยังใหม่กริบแบบนี้นะครับพวงมาลัยปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ส่วนเกียร์นะครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับเหยียบเบรกกด push start ปึ๊บอ่ากุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็นี่เลยนะครับพวงมาลัยปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ สูงต่ำดึงเข้าดึงออกได้สี่ทางแบบนี้เลยนะครับ สวยคุ้มค่านะครับออปชันให้เยอะและคุ้มนะครับ สวยจริงหล่อจริงนะครับ ยอดขายก็ต้นอันดับต้นๆเลยนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ร้อยสี่แรงม้านะครับ นาฬิกาบอกเวลานะครับ navigator ระบบนำทางมีครบครบอ่ะเข้าเกียร์ถอยปึ๊บมีกล้องถอยให้แบบนี้เป็นไงครับ นี่กล้องถอยก็มีให้ครบเหมือนกันอ่ามีให้ครบเลยนะครับไปขอทางนะครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็นที่วางคงวางมือถือมือถือตรงนี้ด้านในนะครับรถรถกระบะดีแม็กเนาะมันสูงนะครับ มันสูงนะครับ มันน่านั่งมันน่าใช้นะครับ มองซ้ายมองขวาชัดเจนนะครับ มองซ้ายมองขวามันชัดเจนนะครับ เห็นไหมมองไปชัดเจนนะครับรถรถคันอื่นนะตัวเตี้ยเตี้ยหมดเลยเห็นไหมกระบะสูงกระบะสูงนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับก็อยู่หลักหมื่นเท่านั้นไมล์เจ็ดหมื่นโลนะไมล์เจ็ดหมื่นโลนะครับนี่ถ้าประตูปิดได้หมดมันจะไม่ขึ้นตัวเลขไมล์ให้นะครับเป็นระบบเซ็นเซอร์เขานะครับไมล์เจ็ดหมื่นโลนะครับอ่าไมล์เจ็ดหมื่นนะไม่ต้องห่วงนะครับระยะการขี่ขับได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับ บอกหมดเลยนะว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ขับได้เท่าไหร่นะครับ มีให้ครบหมดเลยดีมากนะครับ แบบนี้ดีมากนะครับแอร์เย็นฉ่ำแอร์เป็นอนาล็อกนะ จุดอ่า เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี มีให้ครบ Power ซ้ายมีครบครบแบบนี้นะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็โหมดการขี่ลงทางลาดชันก็มีให้นะครับ นี่มีให้ครบเลยนะครับ ขึ้นเขาลงเขาได้สบายนะครับ ถ้าจะลงเขาขึ้นเขาเนาะก็นี่เลยตบมาขวาเป็นเกียร์ manual นะตบมาขวาเป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ตบลงก็ถอนเกียร์นะครับหนึ่งสองสามไอสามสองหนึ่งเนี่ยเห็นไหมก็ใช้ได้ทุกอย่างนะครับจะขึ้นเขาลงเขาไปได้หมดนะครับ book warranty อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ รถประวัติศูนย์เนาะรถบ้านมือเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเป้พาไปดูในส่วนของพวกห้องเครื่องต่างๆนะครับ แล้วก็ออปชันที่มีมาให้อีกก็เป็นพวก traction control ป้องกันการล้อฟรีล้อลื่นไถลนะครับ ปุ่ม auto off save น้ำมันเชื้อเพลิงขณะจอดสตาร์ทนิ่งๆนะครับ ก็ มีเหมือนกันนะครับ ส่วนหน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเครื่องเดิมนะครับ ตัว D-Max นะ เครื่องจะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้นะเป็น หนึ่งจุดเก้า กับ สามพัน นะ แต่ สามพัน ไม่ต้องครับ เอา หนึ่งจุดเก้า ไปก็พอแล้วนะครับ นี่เครื่องเดิมสภาพเดิมนะครับ เครื่องเดิมสภาพเดิมนะครับ แล้วก็ก้านอยู่ตรงนี้นะครับ ก้านดึงนี่วัดตรงนี้นะครับนี่ดึงมานะครับ นี่สีโอ้ดำเลยนะครับ สองขีดปกติโอเคจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับน้ำมันเครื่องไม่มีหงไม่มีแห้งนะ แต่จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็รีเซ็ตใหม่จากลูกหลักเราไปเลยนะครับ ลูกค้าก็เริ่มต้นใหม่ไปเลยนะครับ เริ่มต้นใหม่ที่เราเบาที่สุดนะครับอ่าเครื่องเดิมสภาพเดิมคานหน้าสภาพเดิมๆแบบนี้หม้อลงหม้อน้ำนะครับอย่าเปิดขณะร้อนนะนี่เห็นไหมสภาพเดิมรอย mark หัวน็อตเห็นไหมครับ จากป้ายแดงจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับนี่ดูรอย mark เห็นไหมเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยไขรอย mark อยู่ครบทุกจุดนะครับรถสภาพเดิมแบบนี้นะครับ แผ่นเพจอยู่ครบๆนะครับนี่เห็นไหมแผ่นเพจครบๆคมๆชัดๆนะครับ ตัวเช็คได้เลยนะครับ ว่ารถเดิมไม่เดิมนะครับนี่แก้มเดิมสภาพเดิมนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับ ซีลเดิมสวยแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับคันนี้เครื่องเดิมเครื่องแน่นเครื่องฟิตไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับ เอ บี เอส สี่ล้อเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับหัวน็อตเดิมสภาพเดิมแก้มเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับคันนี้รับประกันให้เลยรถเดิมๆไม่มีจมน้ำต่อต่อต่อรถใดๆทั้งสิ้นนะครับเราซื้อรถเกรด A มาตรฐานเท่านั้นนะครับไม่งั้นเราไม่ได้รับรางวัล Top Performance ได้แน่นอนนะครับ X Series คันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับไมล์ เจ็ดหมื่น โล หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน งวดผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ได้ สนใจออกรถนะครับมีประวัติ ผ่อนดีผ่อนตรงนะครับมีบัตรเครดิตนะครับผ่อนเกินปีก็สามารถจะรับรถได้เลยภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นสนใจติดต่อมาได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับวันนี้เป้ฝากไว้ด้วยกับตัว ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า X Series ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์ เจ็ดหมื่น โล สีขาว แม็กสีดำหล่อๆตัวแบบนี้คันนี้ผมย้ำเลยนะครับว่ามีคันเดียวเท่านั้นรถ rare item รุ่นแบบนี้สวยๆหายากดังนั้นไม่ควรพลาดนะครับกับโปรของแถมที่มีให้นะครับบริการฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีนะครับแถมให้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอย่างอื่นก็มีให้น้ำมันเต็มถังก็จะให้ได้นะครับสนใจติดต่อมาที่เบอร์นะครับย้ำนะว่าก่อนปีใหม่มีโปรให้อย่าช้านะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับบอกเลยว่าก็เอาฤกษ์เอาชัยกับปีใหม่หารถไปใช้กันนะครับสภาพรถสวยนี้ขี่รถกลับบ้านกันนะครับผ่อนอยู่ หมื่นสองพัน รายได้ สองหมื่น กว่าบาทออกได้สนใจติดต่อมาเลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ